สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเด็กจิ๋วมี ของจะมานำเสนอนะคะ มาจากเซ็นทรัลค่ะ เย้
เซ็นทรัลค่ะ
เซ็นทรัลค่ะ
นี่
คืออะไรคะเด็กจิ๋วคะ
เป็น bubble ที่เล่น bubble ค่
มันคือบับเบิ้ลค่ะ
ทำไมหนูต้องขี่ไดโนเสาร์ด้วยคะเด็กจิ๋วคะ
ะ เขาขี่ทั้งวันนะคะวันนี้ <laughs> ใช่
กำลังเห่ออยู่คะ
ขี่ทั้งวันเลยค่ะ ไม่ลงเลยค่ะ
เล่นไงคะเด็กจิ๋วคะ
อ่าต้อง
ก็
ต้องเอา เอายังไงคะ เอาเอากะละมังมาก่อนค่ะป๊าป๊า
เอาอันนี้มาจุ่ม อ่ามีกะละมังไหมคะ
อ่ะ อันนี้มันไม่ออกอะค่ะป๊าป๊า อ่า อ่า เสร็จแล้วเราก็เอาน้ำยาเทใช่ไหมคะ แล้วนี่คุณอยู่บนไดโนเสาร์แล้วคุณจะเล่นได้ไหมคะคุณพิมพ์ อ่ะ
งั้นลองลอง
นั่งยองๆเอาหูป๊าเดี๋ยวนะคะ มัน มันแกะยากค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง เขาซีลไว้
พอแล้วพอแล้ว
อ่ะ ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ หลังจากนั้น
อ้าวไดโนเสาร์ย่อ
<laughs> หลังจากนั้นเอาไม้ออกมาค่ะ เดี๋ยวนะ ไม้ออกไงคะเนี่ย โอ้ย โอเค อันนี้มันจะเป็นเหมือนเชือกเนาะ เล่นยังไงอะคะป๊า
เออเชิญเลยค่ะแคมูล
แม่เล่นเหรอลูก อ่า
จุ่มจุ่มแล้วหมุนค่ะหมุน
จากที่ดูพี่ฟันหยางวันก่อนนะคะ เขาก็จุ่มๆอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ยกขึ้นมาค่ะ
วิ่งค่ะแคมูลวิ่งเลยค่ะ
ก็ ว้า
โอ้ใช้ได้ใช้ได้แคมูลเย
ว เอ้ย แล้วเราทำบ้านเจน่าเลอะหมดเลย
้เด็กจิ๋ว
นี่ขอลองบ้าง
เราทำบ้านเจน่าแล้วเดี๋ยวเราไปเหวี่ยงตรงนี้ ให้มันไปโดนต้นไม้
ไอคิวขอทำบ้าง
เดี๋ยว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  ให้มันหยดก่อนลูก มันเยอะเกิน
อย่าใส่รองเท้าป๊าป๊านะ
ว้าว
ฟันหยางเลยนะฟันหยาง
ฟันยางฟันยางเดี๋ยวก่อน เอาแล้วนะ
ช้าเกินแคมูลช้าเกิน
นี่ไง
โอ้โหใช้ได้แคมูล
ว้าว เป็นไง เป็นไง ฟันยาง
ฟันอย่างอายเลยค่ะ
อ่ะพิมพ์ต้องใส่รองเท้ามาหมุนตรงดิน
มา ลุยค่ะ
อ่ะไปยืนตรงกลางนั้นก่อน
เอาชุดไดโนเสาร์จะเลอะหมดสิครับเด็กจิ๋วคะ
เออ นั่นน่ะสิ ไปไปไปยืนตรงกลางนั้น อ่ะ ถือสองมือลูก อยู่ไหมเนี่ย อ่ะ ไม่อยู่แล้ว อ่ะ พี่มาแล้วถือสองมือแล้วหมุน เร็ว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 
กลางนิดเดียวกลางนิดเดียว
กลางกลาง เออ เออ หมุนสิ หมุนต่อ หมุนต่อ ว้า
เออใช้ได้เด็กจิ๋วไดโนเสาร์น้อยใช้ได้ค่ะ
ว โอ้ ได้ไหม
ว้าวรอบตัวเด็กจิ๋วเลยค่ะ
เอ อ หมุน โอ้ย
ระวังตกไดโนเสาร์นะจิ๋ว
เย้
เออ โอ้ใหญ่เลย
โอ้ยเก่ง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 โอ้ยลูกนี้ลูกนี้อืม
ใหญ่เลย ป๊าป๊า โอ้เอ้ย ทำไมแตกไวล่ะคะป๊าป๊า
เดี๋ยวเดี๋ยวมันมีใบไม้อยู่เยอะไหม
ใช่ แบบเศษขยะตกไปเต็มเลย โอเค หูฟันอย่างเลยนะเนี่ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อ่ะ แล้วไดโนเสาร์จะไปไหนแล้วคะเนี่ย
ไดโนเสาร์จะขึ้นบ้านค่ะเพราะว่า
เอากลายเป็นป๊าป๊าเล่นเลยเหรอคะ
เอาเดี๋ยวสาวน้อยไปไหน
ไปกันนะคะกับบับเบิ้ลฟันยางค่ะ ขอบคุณนะคะเซนทรัลบ๊ายบาย